สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพครับ พบกับผมเต่านินจาอีกรอบหนึ่งของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ รอบนี้เราจะมีเรื่องราว มานำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทย พ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ พี่น้องรากหญ้าพี่น้องชายขอบ และพี่น้องทุกกลุ่มนะครับ วันนี้เราได้ติดตามนะ เกี่ยวกับเรื่องของ กลุ่มที่ได้ออกมาต่อสู้ต่อต้าน เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ออกมาต่อสู้เกี่ยวกับเรื่องของความไม่ถูกต้องของรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เรื่องของชั้น สิบสี่ นะเรื่องของนักโทษชั้น สิบสี่ เรื่องของบ่อนการพนัน และก็อีกหลายๆเรื่องรวมทั้งเรื่องของต่างด้าว ไม่ว่าจะเป็นท่านจตุพรพรหมพันธ์นะ ท่าน สนธิลิ้มทองกุลท่านอาจารย์ปานเทพ ท่านอาจารย์ต่างๆอีกหลายๆท่านนะครับ รวมทั้ง ทีมงานจากหลายจังหวัด ที่ได้ออกมาร่วมแรงร่วมใจกัน นั่นก็แสดงเห็นอย่างชัดเจนว่าพลังกำลังเริ่มประสาน พลังพลังเริ่มที่จะ ไปในทิศทางเดียวกัน ทีมงานของกระผมเต่านินจาทีมงานพิทักษ์ชาติราชบัลลังก์ ทีมงาน ssk.news ก็พร้อมนะฮะที่จะลงถนน ร่วมกับพ่อแม่พี่น้อง ทั้งในส่วนของทางภาคเหนือ แล้วก็ทางส่วนของทางทางภาคตะวันตก นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเอง แต่เราทำเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชน พ่อแม่พี่น้องชนชาติพันธุ์ เราต้องการ <coughs> สิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่เป็นจริงที่มันจะเกิดขึ้น กับบ้านกับเมือง ดังนั้นจึงขอวิงวอนไปยังพ่อแม่พี่น้องนะฮะได้ร่วมแรงร่วมใจกันออกมาต่อสู้ เพราะบ้านเมืองทุกวันนี้ภัยทั้งภายในและภายนอก ภัยรอบด้านทั้งกองกำลังติดอาวุธ นะกระบวนการค้ายาเสพติดกระบวนการแย่งอาชีพจากประเทศไทยกระบวนการต่างด้าวที่ผิดกฎหมาย กระบวนการก่อกวนชาติ นะกระบวนการค้ามนุษย์กระบวนค้าอาวุธสงคราม และการแย่งที่ทำมาหากินของประเทศไทย ของคนไทยเป็นภัยที่ร้ายแรง เราจะสังเกตเห็นว่าทาง โดนัลด์ทรัมป์นะว่าประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาคนใหม่ ยังเปียกๆเนี่ยนะสดๆร้อนๆ ก็ประกาศเกี่ยวกับเรื่องของการผลักดันกลุ่มต่างด้าว ออกจากประเทศสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกัน รวมทั้งจะมีการตรวจสอบนะฮะในกรณีที่ได้สัญชาติไปแล้วในกรณีที่ได้กรีนการ์ด ว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ดังนั้นประเทศไทยเองทุกจังหวัดทุกอำเภอ ก็ต้องเร่งทำการตรวจสอบนะทุกพื้นที่ เพื่อที่จะผลักดันคนที่ผิดกฎหมาย แต่ไม่ใช่เอาแขกกะลา นะมาทำบัตรกันเต็มบ้านเต็มเมือง มาทำพาสปอร์ตซีองซีไอกันวินาศสันตโรแล้วเรียกเก็บเงินกัน อย่างนี้เราถือว่าเป็นการทำลายชาติ ทำลายศาสนาและทำลายพระมหากษัตริย์ เพราะคนพวกนี้ไม่จงรักภักดี ดังนั้นเราอยากจะให้ไปดูนะครับว่า เราไปที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนั้น เราไปประชุม เราไปพูดเราไปคุยเรื่องอะไรบ้าง เรื่องที่เรา ได้ไปในครั้งนี้เรื่องแรกเลยเนี่ยเราไปเรื่องของวัดเสด็จ ในเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินของวัด ที่เมื่อก่อนนั้นมีปัญหา แต่ว่าไปครั้งนี้ทุกอย่างจบลงด้วยดี และก็เป็นไปตามที่ พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มา รับฟังนะเต็มศาลาวัด นับร้อยนะครับอาจจะกว่าร้อยด้วยซ้ำ และเรื่องที่สองเรื่องของการไปดูเรื่องของสิทธิ ที่พึงจะได้ นั่นคือสิ่งที่เราได้ดำเนินการ เราไม่ได้ไปว่ากล่าวใคร ถ้าใครที่คิดว่า อะไรที่ไม่ถูก อะไรที่ไม่เหมาะแล้วก็เร่งดำเนินการดูแลแก้ไข เราก็ขอชื่นชม แต่ถ้ายังดันทุรังนะฮะ ทำเพื่อประโยชน์ของตนเอง แน่นอนฮะ ท่านจะเสียใจ ถ้าถึงเวลาที่เราจะต้องออกมากระชากลากไส้ แน่นอนเราไม่ไว้ หน้าใครทั้งสิ้นถ้าสิ่งนั้นไม่ถูกไม่ควร ดังนั้นเราจึงอยากจะให้พาท่านไปดูบรรยากาศ ในการไปพบปะพี่น้องในการไปแก้ปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้อง เราไม่ได้ไปหาเรื่องใครแต่เราต้องการแก้ไขปัญหา เพื่อที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่ในความสงบเรียบร้อย ไปดูบรรยากาศกันนะครับว่า เราไปในครั้งนี้เราทำอะไรบ้างไปดูครับ
ไทยรวมกำลังตั้งมั่น จะสามารถป้องกันขันแข็ง ถึงแม้ว่าศัตรูผู้มีแรง มายุดแย่งก็จะประหลาดไป ขอแต่เพียงให้เราอย่าปราณญาติ ร่วมชาติร่วมจิตเป็นข้อใหญ่ ไทยอย่ามุ่งร้ายทำลายไทย จงพร้อมใจพร้อมกำลังระวังเมือง
ยกมือหน่อย ครับที่เหลือคือมาฟังเรื่องที่ดินใช่ไหมมีใครมาฟังเรื่องที่ดินบ้างยกมือหน่อยอ่าอันนี้ก็ส่วนหนึ่งคือตอนนี้มันมีอยู่สองส่วนนะฮะก็คือคือผู้ที่อยู่ในวัดนะฮะคือทางวัดเราเนี่ยขอใช้พื้นที่ของกรมส่งเสริมอยู่ พบว่า ทางวัดยังขอใช้ยังทางกรมยังไม่อนุมัติมานะครับค้างตั้งแต่ปี หกสามนะครับ ก็ อาจจะติดด้วย เหตุผลประการใดก็ก็ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ แต่ทั้งนี้
ตรงนี้คือสะพานมอญนะครับ สะพานมอญของหลวงพ่ออุตตมะเมื่อก่อนนี้เป็นเขาเรียกสะพานไม้ไผ่ นะครับ <coughs> วันนี้เรามา ที่นี่เพื่อที่จะรำลึกถึงอดีต ที่ผ่านมาของอำเภอสังขละบุรี นี่เป็นแม่น้ำแควน้อยนะครับ เราจะเห็นภาพ ความสวยงามของสะพานมอญ นะฮะ จากอดีตที่ผ่านมา นี่นะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งดีๆของอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งมันน่าเป็นสถานที่ที่เราสมควรที่จะอนุรักษ์ไว้ สมควรที่จะรักษาไว้ โดยวัฒนธรรม ของพี่น้อง ชาวมอญนะครับ ไม่สมควรที่ใครจะมาทำลาย นะฮะความสวยงามที่มัน มีอยู่ ครับนู่นเราจะเห็นสะพานไม้ไผ่นะฮะนี่คือสะพานไม้ไผ่ นะครับยาวข้าม ลำน้ำไปนู่นเลยนะครับ
ได้กี่เที่ยว
วิ่งมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์ ตรงรถมันไม่ตก